นี่
มันก็เป็นเรื่องจริงที่คนเรานั้นเกิดมาแล้วสักวันก็ต้องตายเชื่อพวกมึงเชื่อดิคนไหนเพื่อนกินเพื่อนตายแดมนายมีตังค์อะไรคือเพื่อนนายจงเลือกเก็บคนที่เชื่อใจและถ้าเกิดมึงไม่เชื่อใครมึงทำได้แค่ต้องเชื่อในตัวเองเพราะใน
เท เท
หลังจากเราได้คีย์กับโปรแกรมมาแล้วครับให้เรากดคลิกขวา Run Admin นะครับที่โปรแกรม
เส้นทางที่มึงเจอมันก็เลือก และมันไม่มีหรอกหมาที่ไหนมาเห่ามาบอกเชื่อมันไม่เหมือนทำข้อสอบไม่เพราะว่าทางที่มึงเลือกมันช่างกว้างกับกระดาษมันคือผ้าที่สะอาดอยู่ที่มึงจะเอาโคลนเข้ามาสาดหรือดอกไม้เข้ามาปักจนจะปล่อยให้ต้นแก่ค่อยตระหนักว่าเฮียกูเสียเวลาทำไรงั้นมึงเสียเวลาทำไมเนี่ยซื่อสัตย์กับใจมึงตกหลุมรักใครมึงบอกงานที่มึงทำถ้ามันเฮียมึงออกมึงไม่อยากเรียนมึง
ก็ใส่คีย์อะไรให้เรียบร้อยครับแล้วมันจะมาหน้านี้ แล้วก็รอครับ อันนี้ก็รอเหมือนกันครับ รอนานหน่อยนะครับ บางคน
drop คนอาจจะมองว่ามึงเพี้ยนกันอย่าง
หลังจากนั้นนะครับ
และใครเลี้ยงมึงอะ
ให้เราตั้งปุ่มอะไรก็ได้ครับ
ไม่ใช่พ่อแม่มีแค่แม่แล้วก็พ่อตายายแม้ว่าพ่อของกูเพิ่งตายไปแต่ใครล่ะยังมีแรงและยังหายใจ
A ถึง Z ตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กก็ได้ผมจะตั้งเป็นตัว G นะครับ แล้วก็ enter นี่ครับมันจะขึ้น key set G
คนคนนั้นก็คือกูแม้แค่ไอ้เพลงที่มึงทำมึงจะขายใครมึงไม่ฟังเลยไอ้สัตว์ยังมึงดูแม้ว่าสักวันกูต้องหายไป
แล้วก็รอหน้าต่างหายไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เรากด ทีนึงครับ ปุ่มที่เราตั้งไว้
แต่ว่าเพลงที่กูทำจะยังอยู่แม้ไม่ในอู่กูยังหยุดสู้ถ้ามึงชอบก็มาหยุดกูเหี้ย
นี่ครับมันจะดังตุ๊ดอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะเปิด ถ้าเกิดดัง ตู้ตัวนี้ก็คือปิดนะครับ มาครับ พี่จุกครับ มากดคลิกขวาเลยครับ
ครับ
นี่ครับผมเปิดแล้วนะ คลิกขวาพี่คลิกขวา นี่ครับพอแทงปุ๊บ นี่ครับตัวมันจะแบบงึกๆอะฝั่งฝั่งคนเล่นนะ แต่ว่าฝั่งฝั่งตรงข้ามนี่เห็นปกตินะครับ ทะลุคลิกขวาเลย แล้วก็ตัวไม่สตาร์ทนะครับ พี่จุกลองลองลองถือไม้ดิ แล้วก็ตีอะ ไม่ก็มีดก็ได้แล้วแต่ นี่ครับ ตัวยังไม่สตาร์ท แบบพอที่เราตีเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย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  ตีดิพี่